จะมาแนะนำตัววัดค่าน้ำนะครับ ตัวสีขาวนี้ก็จะวัดค่า TDS นะครับ ตัวสีเหลืองนี่ก็จะวัดค่า pH นะครับ ค่า TDS นี่ก็คือของแข็งที่ละลายในน้ำนะครับ พวกแมกนีเซียม โซเดียมต่างๆนะครับ ที่ปะปนในน้ำนะครับ แล้วก็ค่า pH ก็คือค่ากรดกับด่างนะครับ จาก 1 ถึง 14 นะครับ ค่าความเป็นกลางก็คือ 7 แต่น้ำที่เราเลี้ยงปลาเนี่ยก็จะเอาอยู่ที่ 7 ถึง 8 นะครับ ประมาณนั้น และค่า TDS นี่ก็จะเอา 100 ถึง 400 นะครับ แต่ของผมเอา 100 ถึง 300 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดค่า TDS ค่า TDS อยู่ที่ 112 นะครับ ยังโอเคอยู่นะครับ ค่า pH ในตู้ปลาของผมอยู่ที่ 7.23 นะครับ ก็ยังโอเคนะครับ ค่ามาตรฐานของเขาอยู่ที่ 7 ถึง 8 นะครับ โอเคเลยนะครับ สองตัวเนี้ย ใครเลี้ยงปลาเนี่ยอยากรู้ค่าความเข้มข้นของน้ำและค่ากรดกับด่างของน้ำเนี่ย รักปลาห่วงปลา แนะนำเลยครับสองตัวนี้ ค่า pH กับค่า TDS